ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนครูที่จะสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามสิบแปด คนะครับ วงเล็บสอง ครูกทม ครูอาชีวะ ครูสพทนะครับ หรือแม้แต่ผอ.รองผอ.นะครับ นี่คือ เรียกได้ว่าเป็น guideline นะครับ เป็นข้อสอบจริงนะ เรามาดูว่าข้อสอบจริงที่ออกตามพรบต่างๆเนี่ยนะครับ ในภาคของกฎหมายเอง ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่ใช้ในการปฏิบัติงาน หรือระเบียบ ในวิชาของข้าราชการที่ดีเนี่ยนะครับ เกี่ยวแต่ละพรบเนี่ยเขาออกอะไรบ้าง เรามาดูเลยนะครับ เท่าที่รวบรวมมาได้ นี่คือ ข้อสอบจริงนะครับของ ผมชอบดู ผมชอบดูนะ ไอ้ข้อสอบข้อสอบจริงต้องเรียนเน้นย้ำเพื่อนๆว่าไม่ว่าจะเป็นสอบ ครูผู้ช่วยกรณีพิเศษกรณีปกตินะครับ หลังจากสอบเสร็จเนี่ยผมจะมานั่งวิเคราะห์ข้อสอบนะ อันเนี้ยนะครับเป็นเบสิกที่ต้องออกทุกสนามเลยนะครับ อ่ะเรามาดูก่อนนะว่าเขาจะออกตามพรบอะไรนะครับ แล้วก็ออกมาตราใดนะ เพราะอะไรเพื่อนๆจะได้เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการอ่านหนังสือสอบ แน่นอนความถี่ในการออกข้อสอบมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เราก็ต้องอ่านตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตามเข้าไปนะครับ อันไหนที่ไม่จำเป็นจะต้องอ่านเนี่ย เราจะไปเสียเวลาทำไมใช่ไหมครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราต้องอ่านมันอยู่ตรงนี้ เราก็ได้โฟกัสถูกจุดนะ เหมือนตีมวยนี่แหละนะครับ ตีไม่ถูกเป้าก็ไม่ได้คะแนน อ่าเรามาดูนะครับ คำถามข้อนี้นะครับ อาชีวะหกเจ็ดนะ ใคร นะครับ ใครไม่ใช่เด็ก นะครับ ที่ควรได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ นะกอไก่ชิวถูกทารุณกรรมนะครับ ขอไข่นิวขาขาดสองข้าง ขอควายเอ็มเสี่ยงต่อการกระทำผิดงองูปันต้องได้รับการคุ้มครองอ่าแล้วเมื่อเราวิเคราะห์ข้อนี้นะครับ เห็นช้อยที่ถูกต้องแล้วนั่นก็คือขอไข่ทำไมล่ะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญคำว่าทำไม เหตุผลคืออะไรนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตามพรบคุ้มครองเด็ก อันนี้ผมติวเป็นประจำเลยหมวดสี่เนี่ยเขาได้ออกเป็นประจำเลยนะครับ ไม่รู้ทำไมต้องมาออกอยู่ที่หมวดมาตราสี่สิบนี้นะครับ เด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพตามโจทย์ไหมครับเมื่อกี้ตามโจทย์เลยนะครับ ฉะนั้นตัวพรบคุ้มครองเด็ก เราต้องมาโฟกัสที่ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า เด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพได้แก่หนึ่งทารุณกรรม มีไหมล่ะเมื่อกี้มีนะครับสองเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิด สามเด็กที่อยู่ในสภาพจำต้องได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพตามที่กฎหมายกำหนด นะครับ ถ้าเรามาดูตรงนี้อ่าทารุณกรรมมีไหมทาเสี่ยงคุ้มนี่ไงเทคนิคในการท่องจำทาเสี่ยงคุ้มมาตราสี่สิบ ทาเสี่ยงคุ้มนั่นก็คือทารุณกรรมเสี่ยงต่อการกระทำผิดและต้องได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ นิวขาขาดสองข้างนะครับไม่ได้อยู่ในมาตราเท่าไหร่ครับ สี่สิบ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าแต่ละอันเนี่ย ผมเอาอินโฟกราฟิกตัวนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่าเรามาดูอินโฟกราฟิกนะครับ เด็กที่ถูกทารุณกรรม ทารุณกรรมเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างเช่น เอ่อละเว้นหรือ เอ่อ กระทำหรือละเว้นการกระทำนะครับ ให้เด็กเสื่อมเสียเสรีภาพนะครับ ตัวอย่างนี้ สอง เด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิดก็คือคบหาสมาคมกับบุคคลที่จะชักนำไปในทางกระทำผิดกฎหมายนะครับ สาม เด็กอยู่ในสภาพจำต้องได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพนะครับ ก็จะมีตามกฎกระทรวงนะครับ นี่ก็จะมีอยู่สี่วงเล็บนะ แต่ไม่มีคำว่าขาขาดนะ <laughs> แต่ไม่มีคำว่าขาขาด ฉะนั้นนะครับ อันเนี้ยเป็นข้อสอบที่ออกเป็นประจำนะครับ ออกเป็นประจำเลยตามมาตรา สี่สิบ เทคนิคในการท่องจำมาตรานี้ก็คือทาเสี่ยง คุ้มทุกสำนักติวให้ท่านท่องแน่นอน ทาเสี่ยงคุ้มก็คือสิ่งที่จะไปดักเอาข้อสอบในมาตรา สี่สิบ นั่นก็คือเด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ ฉะนั้นทำไมถึงตอบข้อขอไข่ท่านก็ได้เหตุผลแล้วใช่ไหมครับ อ่า อันนี้คือข้อสอบจริงนะ ผมสอบครูผู้ช่วย หรือสอบผู้บริหารก็มีนะครับ พวกนี้เขาจะแต่งช้อยมาหลอก ข้อต่อมานะครับ ข้อใดหมายถึงเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิด ผมจะจวดนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับเขาออกตามคำนิยามของพรบคุ้มครองเด็กเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยออกตามนี้เลยนะครับ เด็กเร่ร่อนนะครับ นอนมีนอนเลี้ยงก็คือเทคนิคในการท่องท่องจำนอนก็คือไม่นะครับ ไม่มีนอนมีนอนเลี้ยงนะครับ ไม่มีบิดามารดานะครับ หรือมีแต่ไม่เลี้ยงดูนะครับ ส่วนเด็กกำพร้านี่ก็คือบิดามารดาเสียชีวิตหรือไม่ปรากฏ ผมก็ยังงงอยู่ไม่มีก็ไม่ปรากฏนี่มัน มันความหมายมันใกล้เคียงกันมากเลยนะ ฉะนั้นท่านต้องจำได้เลยนะครับ ส่วนเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิดนะครับ ก็คือประพฤติตนไม่สมควร อันนี้ก็คือ keyword หลัก เรามาดู choice เลยนะครับ เรามาดูนะว่าข้อสอบเขาหลอกลวงเรายังไงนะครับ ข้อใดหมายถึงเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิดแน่นอนนะครับ ประพฤติตนไม่ควร อันนี้มันตอบได้อยู่แล้วนะ เด็กที่ไม่ปรากฏบิดามารดา ส่วนถ้าเขาออกไม่ไม่ปรากฏบิดามารดาเป็นเด็กอะไรล่ะนะครับ นอนมีนอนเลี้ยงนะครับ เด็กเล่ร่อนเนาะ เด็กที่ไม่สามารถสืบหาบิดามารดาได้นะครับ ก็คือเด็กอะไรกำพร้า ส่วนครอบครัวยากจนก็คือ เอ่อ เรียกได้ว่าลำบากยากจนนะครับลำบากยากจน อันนี้ก็คือคำนิยามต่างๆนะที่เขาเอามาหลอกนะครับให้กับเราได้ไขว้เขวเห็นไหมครับเนี่ย เด็กเร่ร่อนก็คือนอนมีนอนเลี้ยงนะครับ ส่วนเอ่อ สืบเสียกฎนี่ก็คือเด็กกำพร้านะครับ สืบ ไม่สามารถสืบหาบิดามารดาได้นะครับ บิดามารดาเสียชีวิตนะครับ ไม่ปรากฏอันเนี้ยนะ ออกเป็นประจำนะเด็กกำพร้าเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือคำนิยามที่เขาเอามาออกนะครับ สักเล็กน้อยนะ อ่าข้อนี้นะครับข้อใดกล่าวถึงอำนาจหน้าที่ของครุสภาออกตามพรบอะไรพรบสภาครูใช่ไหมครับและบุคลากรทางการศึกษาอันนี้ออกเป็นประจำนะครับเรียกได้ว่า เป็นข้อสอบยอดฮิตติดชาร์ตเลยนะครับ อำนาจหน้าที่ของครุสภานะครับนั่นก็คือนะครับกำหนดมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพนะครับพิจารณาวินิจฉัยคำสั่งของกมวกมวก็คือคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพนะครับกำกับดูแลมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพ ที่ไม่ใช่นั่นก็คือพิจารณาการออกใบอนุญาตไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของอะไรกมวท่านมีหน้าที่ออกนะครับแต่พิจารณาการออกนี่ไม่ใช่นะครับเห็นไหมครับข้อสอบเอามาลวงกันเห็นๆเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าอ่านไปนิดนึงทำได้แน่นอนที่ผมติวติวให้หมดแล้วนะครับพวกนี้นะ ข้อต่อมาข้อใดอาจไม่ต้องรับโทษวินัยร้ายแรงอันนี้ออกตามพรบอะไรพรบครูสี่เจ็ดนะผมขอเรียกสั้นๆนะครับเรียกได้ว่าพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสี่เจ็ดนะครับ ทีนี้นะครับข้อใดอาจ ไม่ต้องรับโทษวินัยร้ายแรงเรามาดูนะครับ เอ่อเนี่ยเพื่อนทำวิทยาฐานะแน่นอนร้ายแรงนะครับ ขัดคำสั่งผอ.จนเสียหายอย่างร้ายแรงนะครับก็เป็นวินัยร้ายแรงนะ ซีรับเงินเพื่อนซีรับเงินนะครับ เพื่อนฝากเป็นครูอัตราจ้างอันนี้ก็คือทุจริตเนาะ ก็วินัยร้ายแรงนะครับสิ่งที่ไม่ต้องรับโทษทางวินัยร้ายแรงอาจนะครับอาจก็คือ อาจไม่ต้องรับโทษวินัยทางร้ายแรงก็ได้อย่างเช่น เอ ละทิ้งหน้าละทิ้งหน้าที่ราชการเกินกว่าสิบห้าวันมีเหตุผลเพราะพลัดหลงป่า นะครับอันนี้ก็ฟังขึ้นได้นะครับอย่างเช่นอาจจะไป วันเสาร์อาทิตย์ไปท่องไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อาจจะติดติดถ้ำนะครับอ่าติดถ้ำเหมือนสิบสามหมูป่าอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับ อันนี้เพราะว่าการละทิ้งหน้าที่ราชการเนี่ยเขาต้องดูว่าเกินกว่าสิบห้าวันแล้วเขาห้อยท้ายด้วยคำว่าโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับก็ถือว่าได้รับโทษทางวินัยอย่างร้ายแรงถ้ามีเหตุอันควรนะครับอย่างเช่นว่าขาดราชการสิบห้าวันแต่ไม่เห็นเต้นรถแห่อย่างที่ผมเคยได้ติวไปนะครับ ต่อมาใครไม่สามารถ รับราชการได้อันนี้ก็คือแน่นอนนะครับเป็นคุณสมบัตินะครับตามมาตราสามสิบ ของระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับเป็นบุคคลเมาสุราเรื้อรังนะครับเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองอย่างนี้นะครับเป็นบุคคลล้มละลายนี่ไม่ได้เลยนะครับอันนี้ไม่ได้ อันนี้เข้าได้เคยไล่ถูกไล่ออกจากบริษัทขนส่งเอกชนนะครับ อันนี้เพื่อนๆตอบได้แน่นอนผมก็คงไม่ได้อธิบายลงลึกนะครับ สำหรับข้อสอบข้อนี้ข้อใดหมายถึงการศึกษาภาคบังคับโอ้รุ่นนี้ออกตรงๆตรงๆเลยนะครับตามพรบอะไรตามพรบการศึกษาภาคบังคับบังคับใครบังคับผู้ปกครองส่งเด็กเข้าเรียน นะครับอันนี้ออกตามพรบการศึกษาภาคบังคับสองห้าสี่ห้านะ การศึกษาภาคบังคับก็คือชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่เก้าของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ นะครับการศึกษาภาคบังคับนับหนึ่ง การบังคับ นับ หนึ่ง เก้า ฐานก็คือถ้ามีสามตัวเนี้ยมันคือความหมายของการศึกษาภาคบังคับการศึกษาภาคบังคับนับหนึ่ง เก้าฐานชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่เก้าของการศึกษาขั้นพื้นฐานมันจะเอามาหลอกตรงนี้นะครับเป็นการศึกษาภาค บังคับ นี่มันก็งงนะในห้องสอบนะครับฉะนั้นอ่านช้อยดีๆว่า เขาถามการศึกษาภาคบังคับนะครับ เราก็ต้องตอบการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ข้อต่อมานะครับข้อนี้มันลวงนะข้อใดไม่เป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยนะครับออกตามอะไรออกตามรัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญปีไหนนะครับ เอ่อสองห้าหกศูนย์เรานี่แหละนะครับ เรามาดูนะครับว่าเขาลวงยังไงนะ เรามาดูตรงนี้นะครับ ข้อสอบออกเป็นประจำนั่นก็คือมาตราห้าสิบนะครับบุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับปฏิบัติเราดูวงเล็บสามเลยนะปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดมีในช้อยใช่ไหมครับ เข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับมีในช้อยไหมมีแต่มันลวงเดี๋ยวผมจะบอกว่าลวงตรงไหนนะครับเอ่อ ไม่สนับสนุนการทุจริตอ่ะมีนะครับเคารพและไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่นมีนะเรามาดูช้อยทีนี้ว่ามันลวงตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับข้อใดไม่เป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยอันนี้เลยเข้ารับการศึกษาอบรมการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่ใช่นะครับมันต้องเป็นการศึกษาภาค บังคับที่เหลือมันถูกหมดไงนะครับข้อใดไม่เป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยข้อสอบข้อนี้ช้อยลวงนะครับให้ท่านสับสนนั่นเอง นะข้อที่ต่อมาไม่ใช่ข้อที่ข้อใดไม่ใช่ประมวลจริยธรรมประมวลจริยธรรมของข้าราชการครูเกิดจากพรบมาตรฐานทางจริยธรรมใช่ไหมครับ มาตรฐานทางจริยธรรมมีเจ็ดข้อแต่ประมวลมีกี่ข้อครับข้อสอบเคยออกนะประมวลจริยธรรมมีอยู่กี่ข้อ แปดข้อนะครับเราเพิ่มสิทธิของเด็กเข้ามานะครับ นะ เรามาดูนะครับ มุ่งปฏิบัติงานซื่อสัตย์สุจริตคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมเคารพศักดิ์ศรี ฉะนั้นรู้แล้วว่าข้อไหนไม่ใช่นั่นก็คือข้อที่มีชื่อว่ามุ่งปฏิบัติงานไม่มีในประมวลจริยธรรม เรามาดูนะครับอันนี้ก็คือประมวลจริยธรรมนะเพื่อนๆสามารถที่จะหาโหลดดูได้นะครับสอบสายครูนี้ต้องมีประมวลจริยธรรมนะครับหนึ่งยึดมั่นนะครับสองซื่อสัตย์สุจริตสามกล้าคิดกล้าตัดสินใจสี่มีจิตอาสาห้านี่แหละที่มันที่มันหลอกเราเขาเรียกว่ามุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานไม่ใช่มุ่งปฏิบัติงานนะครับฉะนั้นเนี่ยข้อนี้นะครับถึงเป็นข้อลวงนะครับสุดท้ายนั่นก็คือเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คำนึงถึงอะไรครับสิทธิเด็กยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคลอันนี้คือข้อที่เพิ่มเข้ามานะครับข้อที่เพิ่มเข้ามาในข้อที่แปด อ่ะกลับไปดูตรงข้อสอบเห็นไหมครับ ข้อสอบมันลวงไงเขามุ่งอะไรครับมุ่งผลสัมฤทธิ์ไม่ใช่มุ่งปฏิบัติงาน นะฉะนั้นอันนี้ออกตามประมวลจริยธรรมนะครับต่อมาวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับการแจ้งหนังสือทาง ไปรษณีย์นะครับหนังสืออะไรหนังสือทางปกครองนะครับคือข้อใดเขาก็มีในประเทศกับต่างประเทศนะครับมีอยู่สองช้อยนะครับในประเทศก็คือเจ็ดวันนะครับต่างประเทศก็คือสิบห้าวันวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยม.ธรรมศาสตร์ทำไมออกดีจังนะครับแล้วออกเยอะด้วยนะ ครับเรามาดูนะครับสิ่งที่ผมเฉลยไปมันอยู่ในมาตราเจ็ดสิบเอ็ดนะครับการแจ้งโดยวิธีส่งทางไปรษณีย์ตอบรับนะครับให้ถือว่าได้รับแจ้งเมื่อครบกำหนดเจ็ดวันนะครับเจ็ดวันในกรณีที่ส่งภายในประเทศนะครับ สิบห้าวันนะครับ นับแต่วันที่ส่งกรณีส่งไปยังต่างประเทศฉะนั้นข้อนี้นะครับก็ ผมคือผมไม่เห็นช้อยกขคนะแต่ท่านให้ท่านต่อยอดต่อไปนะว่าข้อสอบเนี่ยมันออกตรงนี้นะครับตรงที่มาตราเจ็ดสิบเอ็ดนะเคยออกมาแล้วก็เท่านั้นเองนะครับอยากให้ท่านอ่านหนังสือได้โฟกัส อ่ะดูช้อยอาจจะงงๆเรามาดูมาตราสามสิบเก้าวงเล็บหนึ่งการออกคำสั่งทางปกครองที่เป็นหนังสือในเรื่องใดหากมิได้มีกฎหมายหรือกฎกำหนดระยะเวลาในการออกคำสั่งทางปกครองในเรื่องนั้นเป็นประการอื่นอย่างเช่นโรงเรียนต้องออกกพเจ็ดภายในเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ อะไรครับให้เจ้าหน้าที่ออกคำสั่งทางปกครองนั้นให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันนับแต่วันที่เจ้าหน้าที่ได้รับคำขอและเอกสารนั้นถูกต้องครบถ้วนนะครับ คำตอบนั่นก็คือภายในสามสิบวันออกหนังสือให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวัน ใครสามารถพิจารณาทางปกครองได้นะครับอันนี้ลูกพี่ลูกน้องนะครับผมตอบเลยแล้วกันนะครับ ลูกพี่ลูกน้องนะครับนับสี่ขั้นนะลุงคือกฎในเรื่องของการพิจารณาทางปกครองเขาออกมาใหม่เนาะครับ นะลูกหนี้เจ้าหนี้ก็พิจารณาไม่ได้ลุงป้าก็พิจารณาไม่ได้ถ้าลูกพี่ลูกน้องนับสี่สี่ชั้นขึ้นไปเนี่ยนะครับ สามารถพิจารณาทางปกครองได้นั่นเองนะครับฉะนั้นดูให้ดีๆนะครับข้อสอบจะลวงแต่ผมเชื่อว่าตอบทุกคนตอบข้อนี้แน่นอนนะ คำสั่งทางปกครองที่เป็นวาจานะครับเมื่อมีการร้องนะครับ ร้องขอนะครับให้ยืนยันคำสั่งทางปกครองนั้นให้เป็นหนังสือเนี่ยนะครับต้องทำภายในเจ็ดกี่วันคำตอบคือเจ็ดวันอันเนี้ยเพื่อนๆตอบได้อยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าผมลงเป็นประจำเลยเนี่ยนะครับ หากประชาชนมีข้อสอบถามส่วนราชการต้องตอบหนังสือนั้นภายในกี่วันนะครับคำตอบคือสิบห้าวันนะครับดูจากตรงไหนเดี๋ยวเราจะไปดูทั้งสองข้อว่าดูจากตรงไหนนะครับแล้วท่านเอาไปอ่านซะ รูปแบบและผลของคำสั่งทางปกครองนะครับ ในมาตรา สามสิบห้า เขาบอกว่าในกรณีที่คำสั่งทางปกครองนะครับ เป็นคำสั่งด้วยวาจา ก็คือพูดลมๆลอยๆไปนะครับ ถ้าผู้รับคำสั่งนั้นร้องขอและการได้ร้องขอกระทำด้วยการมีเหตุผลอันสมควรภายในกี่วันครับ เจ็ดวันนะครับ เจ็ดวัน เจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งต้องยันนะครับ ยืนยันคำสั่งนั้นเป็นหนังสือ อันนี้ก็คือช้อยแรกนะครับ ต่อไป อ่ะข้อต่อมานะครับ อันนี้ออกตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับ หากประชาชนมีหนังสือสอบถามส่วนราชการ ต้องตอบหนังสือนั้นภายในกี่วันคำตอบคือ สิบห้า วันนะครับจำไว้ว่า สิบห้า วันเป๊ะๆนะ นะครับ สิบห้า วันเป๊ะๆไม่มีทำการนะครับ อันเนี้ยโดนหลอกเป็นประจำนะ แล้ว ตรงเนี้ยอยู่ในหมวดเจ็ดนะครับ การ ตอบสนองความต้องการของประชาชนนะครับอำนวยความสะดวกแต่ต่อประชาชนนะครับ หากมีหนังสือสอบถามเข้ามาส่วนราชการต้องตอบ สิบห้า วันนะครับ สิบห้า วันนะ เดี๋ยวผมจะทำเทคนิคการจำมาให้นะครับ ข้อต่อมาอันนี้เป็นพรบ วิปกครองเหมือนเดิม เขาถามว่าการอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองเนี่ยต้องอุทธรณ์ภายในกี่วันก็เหมือนกันนะครับ ก็สิบห้าวันดูจากไหนนะครับดูเนี่ย ส่วนที่ห้าวิปกครองออกเยอะมากนะครับ มาตราสี่สิบสี่นะครับ การอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองเนี่ยนะให้ นะครับอุทธรณ์ภายในสิบห้าวันนะครับ นับตั้งแต่ตนได้รับแจ้งคำสั่งดังกล่าว นะอันนี้ก็คือข้อสอบที่ออกได้นะครับ ฉะนั้นอ่านให้ถูกจุดนะครับ ข้อใดไม่เป็นคำสั่งทางปกครองคำสั่งทางปกครองเนี่ยนะครับไม่รวมถึงการออกกฎนะครับ ไม่รวมถึงการออกกฎนะครับ การสั่งการการอนุญาตการอนุมัตินะครับ การอุทธรณ์นะ แต่กฎนี้ไม่ใช่กฎนะครับ เป็นอะไรครับ ใช้เป็นการทั่วไป นะครับ พวกนี้ใช้เป็นการเฉพาะนะ อันนี้นะครับข้อต่อมาอันนี้พรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะ ออกเป็นประจำ การเปลี่ยนแปลงเขตจังหวัด นะครับให้ตราเป็นกฎหมายใดการยุบนะครับ และเปลี่ยนแปลงเขตจังหวัด การจัดตั้งการยุบนะครับมีในเรื่องของงบประมาณเข้ามาเกี่ยวข้องฉะนั้นนะครับ การตรากฎหมายที่จะเป็นในส่วนนี้นั่นก็คือให้ตราเป็นพระราชบัญญัตินั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ มีการยุบมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมันจะมีของเรื่องของการใช้เงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจำไว้แค่นี้เลยนะครับ ถ้ามีการใช้เงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็คือตราเป็นพระราชบัญญัตินั่นเองนะ ข้อต่อมาในกรณีผู้ดำรงตำแหน่งไม่สามารถปฏิบัติราชการได้ให้บุคคลอื่นปฏิบัติหน้าที่แทนอันเนี้ยคืออะไรนะครับ นั่นก็คือ รักษาราชการแทนอ่ะต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ให้บุคคลอื่นปฏิบัติหน้าที่แทน กรณีผู้ดำรงตำแหน่งไม่สามารถปฏิบัติราชการได้นะครับอย่างเช่นการลาเนาะนะครับไปราชการอย่างนี้นะครับก็รักษาราชการแทนนะครับ
ครับเรามาดูในมาตรา สี่สิบ นะครับการมอบอำนาจนะครับการมอบอำนาจเนี่ยมาตรานี้ก็ออกข้อสอบบ่อยนะครับ พิจารณาอยู่สามอย่างนั่นก็คือพิจารณา ถึงการอำนวยความสะดวกนะครับสองความรวดเร็วสามการกระจายอำนาจมีอยู่สามอย่างนะครับ อำนวยรวดเร็วกระจายนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าข้อสอบเนี่ยเขาออกได้ยังไงนะครับ นี่ในกรณีการมอบอำนาจข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องแน่นอนนะครับเมื่อกี้นี้เราไปดูมาแล้วเฉลยมาแล้วนะครับอำนวยกระจายแล้วก็รวดเร็วสิ่งที่ไม่ใช่นั่นก็คือเหมาะสม keyword ตัวนี้ไม่มีนะครับฉะนั้นข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ ต่อมาข้อใดไม่ใช่เป้าหมาย ในการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับสุขสำฤทธิ์นะครับลดปรับหน่วยผลนะครับ เอ่อเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนี่คือแรกเลยนะครับ เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐนะครับไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติงานเกินความจำเป็นนะครับฉะนั้นไม่ใช่เป้าหมายก็คืององูนะครับการประเมินการปฏิบัติงานตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดอันนี้ไม่ใช่นะครับ ข้อต่อมาข้อใดหมายถึงการบริหารราชการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนะครับ การบริหารงานเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนประชาชนอันนี้เป็นข้อแรกเลยนะครับนั่นก็คือการปฏิบัติราชการเพื่อความผาสุกอยู่ดีของประชาชนนะครับไปดูได้เลยนะมันจะมีอยู่เจ็ดข้อนะครับคือการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีเนี่ยนะมีอยู่เจ็ดข้อสุขสามสิบลดปรับหน่วยผลนะครับอันนี้ต้องไปท่องนะครับไปดูติมติวฉบับเต็มได้นะครับ ต่อมาเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนะครับคือการดำเนินงานการตามข้อใดนะครับ รับฟังความคิดเห็นและความพึงพอใจของประชาชนนะ ต่อมา อันนี้ผมจะจวดนิดนึงแล้วนะครับแผนปฏิบัติราชการให้จัดทำเป็นแผนกี่ปีนะครับอันนี้ก็คือ เนี่ยนะครับแผนปฏิบัติราชการเนี่ยต้องทำไว้ล่วงหน้าเป็นแผนห้าปีล้อกับอะไรนะครับล้อกับยุทธศาสตร์ชาตินะครับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมันจะขับเคลื่อนไปทีละห้าปีห้าปีห้าปีฉะนั้นข้อนี้ง่ายมากนะครับเป็นตัวเลขที่ให้จำง่ายมาก ในการให้บริการประชาชนนะครับและประสานงานระหว่างส่วนราชการด้วยกันนะครับเขาให้ใช้แพลตฟอร์มใดเขาให้ใช้ตัวไหนนะครับข้อสอบน่าจะออกประมาณนั้นนะครับนั่นก็คือเขาให้ใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลกลางนะครับนี่อันนี้ออกตาม พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีฉบับที่สองนะครับเขาบอกว่านะครับให้หน่วยงานเนี่ยนะครับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับเนี่ย ดี จี เอ เนี่ยครับ Digital Government นะครับ Development Agency เนี่ย ดี จี เอ ตัวนี้เขาจะทำหน้าที่พัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางนะครับอย่างเช่น สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนอย่างเงี้ยนะครับมันมีอยู่แล้วในทะเบียนราษฎร์เนาะมันน่าจะดึงข้อมูลไปใช้ด้วยกันได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานที่ดินเกษตรนะพัฒนาชุมชนอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนราชการให้บริการมีคุณภาพและ พึงพอใจแก่ประชาประชาชนจะได้รับเงินจัดสรรตามข้อใดนะครับนั่นก็คือเงินเพิ่มพิเศษนะครับเรียกเงินตัวนี้ว่าเงินเพิ่มพิเศษนะ การจัดซื้อจัดจ้างตรงกับหลักการใดนะครับการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยตรงกับความมีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่าถ้าเห็นความคุ้มค่านี่ก็มีเงินแน่นอนนะครับมีเงินก็ต้องมีจัดซื้อจัดจ้างนะครับเพราะการจัดซื้อจัดจ้างเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับอันนี้อยู่ในพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีอีกนะครับโอเคนะครับนี่คือข้อสอบอาชีวะหกเจ็ดที่สามารถ เอ่อเอาไปต่อยอดนะครับแล้วก็พัฒนาเป็นข้อสอบจริงนะครับเพื่อเสริมนะครับเขี้ยวเล็บให้กับพวกเราเวลาที่เราไปสอบสนามอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นเองนะครับหรือแม้แต่สายครูเองด้วยกันนะครับโอเคนะครับนี่คือข้อสอบนะครับใน part ของกฎหมายที่เอามาเฉลยให้กันดูนะครับ